จบข่าวแล้วนะครับ แล้วก็ติดตามรับชมกันต่อนะครับ กับการถ่ายทอดสดการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง Nation League สองพันยี่สิบสาม สนามที่ สาม นะครับ ทีมชาติไทยพบกับบราซิล ชมฟรีทางทีวีกด สามสิบห้า นะครับ และทางออนไลน์ทั้ง บักกะบู ดอท ที วี เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน ซี เอส เจ็ด เอช ดี และทางเว็บไซต์ เทโรเอเชีย ดอท คอม ด้วยนะครับ
พุทธศาสนสุภาษิตในวันนี้นะคะ อัตโนปนะทุตถสัง ความผิดของตนเห็นยาก
ส่วนภาพปิดท้ายข่าววันนี้ครับ ไปดูความสามารถของหุ่นวัทยากรนะครับ ที่ควบคุมวงเครสตราที่เกาหลีใต้นะครับ โดยมีการทำการแสดงสดต่อหน้าผู้ชมสำเร็จเป็นครั้งแรกนะครับ โดยมันทำการแสดงทั้งการแสดงเดี่ยวและคู่กับมนุษย์ได้อย่างไร้ที่ติ และหุ่นยนต์ตัวนี้ก็ถูกพัฒนามาจากเทคโนโลยีตรวจจับการเคลื่อนไหวนั่นเอง ลากันไปพร้อมภาพนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ